เย้สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะจ๊ะ พบกับผมนาย Maser นะ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Happy Wheels นะฮะ ก็ผมจะลองเล่นเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย แล้วอีอ้วนนี่เป็นใครเนี่ยทำไมฟันมันเก๋ๆนะ เราจะมาลองเล่นเป็นครั้งแรก แต่เห็นเขาบอกว่าให้กดมาตรงนี้นะฮะ มันจะมีเลเวลให้เลือก ผมเลือกไว้ที่เรตติ้งนะฮะ ก็คืออยากเล่นเกมที่มันคนเล่นเยอะๆอะไรอย่างนั้นนะฮะ มันเป็นด่านที่ผู้เล่นทั่วไปแหละสร้างได้นะฮะ มาเราจะมาลองเล่นกันเลย Let's go ผมก็ยังบังคับอะไรไม่ค่อยเป็นหรอกนะ Baby Baby Bieber อะไรวะจัสตินบีเบอร์เกี่ยวอะไรกันจะ เอาเฮ้ย เอ้ยตกไปแล้วตกไปแล้วตกไปแล้วเอ้ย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 สัส คืนนี้ทำมาฆ่าจัสตินบีเบอร์เลยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ยนะ What the fuck What the fuck is that ถ้าเกิดเราจะเล่นอีกครั้งอะ restart level โอเค ตกลงไปเฮ้ย just เฮ้ยโหรอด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 ตีลังกาหนึ่งตลบตีลังการอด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 ไม่เป็นไรตีลังกาสามตลบสามตลบกว่าสามตลบท้วนโอ้ยยัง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 เอ้ย กระจุยกระจายแขนยังไม่เหลือแขนยังไม่เหลือซากชิ้นเนื้อชิ้นเนื้อตกลงมาแล้วชิ้นเนื้อหัวใจหัวใจยังตกได้อยู่หัวใจยังตกได้อยู่ไอสัตว์ชนะเฉย <laughs> โอ้ขนาดเหลือแต่หัวใจตกลงมาแล้วเนี่ยมึงยังชนะ สุดยอดมากๆนะ เราไปดูเกมอื่นกันบ้าง มาลองเล่นอันนี้สิมันคือเกมอะไร Hello Hello เอ้ยเอ้ยตกแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์ยังไม่ทำอะไรเลยโอ้โหแขนขาดแขนขาดแล้ว นี่ไง นี่ไงเออติดติดติดมายานไปติดติดเอาหัวโขกหัวโขกเอาเตะตีนเอาตีนเตะเอาหัวโขกเอาตีนเตะเออไอสัตว์เออไอเหี้ยหัวหัวเออตาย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 เออ จะตกไปถึงมันสูงยังวะโอ้โห victory <laughs> ชนะได้ไงมันเนี่ยลองเล่นใหม่ดิ คือผมอยากรู้ว่ามันจับไอเทมยังไงเอ้ยจะตกไปแล้วตกไปแล้วเฮ้ย หัวหลุดแล้วหัวหลุดแล้วแต่ยังไม่ตายนะหัวหลุดแต่ยังไม่ตายนะแขนขาหักแล้ว ตีลังกาสามตลบถ้วนเจอ เอาแขนฟาด ตีไปแล้วครับไปแล้วครับยิงยาวไป ตกลงมาทับ ขี้แตกซิแหลกขาดกันเลยทีเดียว <laughs> เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม อาจจะมึนๆตึบๆอยู่ในเกมปิกาโจแมนอะไรวะ ลองเล่นเกมนี้สิ What เอ้ยจับวะมันให้จับหรือว่าไงวะ นี่นะ นี่นะ แล้วมันจับกดยังไงวะเฮ้ยผมยิ่งเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่ เอ้ยจับมันดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Damn it!
Damn it ไปสิ ไปสิวะ รอปิกาจูอะไร ไป ไอสัตว์จับไม่ได้วะ เปลี่ยนเกมเกมอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาเรตติ้งเยอะๆอันนี้100,000คนเล่นเยอะ คนเล่นเยอะแสนกว่าครั้งนะฮะ Hello มีคนอยู่ไหมจ๊ะ ไปเอาไอ้สัตว์ <laughs> ผมมาลูกคอหลุดเลยอ่ะ ไป ยังทนอยู่ easy nice หนาหนาเหลือเกิน ชนขวดเหล้า ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ใจเย็น ไป let's go on อุปสรรคบีไว้ให้พุ่งชน ลูกแม่งคอหลุดแล้วเฮียพ่อยังขับรถใจเย็นอ่ะ ไปเลย let's go on แขนขาด oh my god โอ้โห หนาเกิน มา ตั้งหลักไกลๆไอสัตว์แล้วไอ้นั่นมันยังอยู่อ่ะ หัวกู แขน มึงขับรถแบบไม่จับได้ไงอ่ะ เอาเฮ้ย มึงจะเปะให้มันชนอีกทำไม หัวหลุด เอา ตายแล้วพ่อ Father come on here ไอสัตว์เอ้ย หัวหลุดเลย โหดเกิน เอาใหม่ แม่งหนุกดีแบบนี้ แน่ผมมาหัวหลุดเลย บ้าเปล่า คือมันจะหนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ กู hardcore ทำไมอ่ะ hardcore ชนแบบ hardcore อ่ะ easy nice medium อ่ะ let's go hard แล้วเหรอ hard เหรอ ยังแค่นี้ยังไม่ถึงกับ hard แค่นี้มันยังกากอยู่ อุปสรรคไม่ไหวพุ่งชน นี่อันนี้เมื่อกี้เราตายตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ผมตายตรงนี้ใช่ไหม อย่ายกล้อใส่ ยกล้อใส่ ชนไม่กระดิกเลยเว้ย เอาละจังหวะนี้แหละจงทะยานไป Shining Sword Breaker เอาละ ไปใหม่อีกรอบนึง โอ้โหแม่งไม่กระดิกเลย อย่า จุงโลดชอดช่วงในใจของฉัน ไอ้มันชื่อท่าว่าอะไรวะไม่รู้แหละแต่ไปให้ได้ Super Glass โอ้โหมันจะหนาไปไหนเนี่ยลูกแม่งก็คอขาดแล้วพ่อแม่งยังขับรถพาลูกไปโรงพยาบาล ลูกต้องไม่เป็นอะไรนะพ่อจะพาลูกไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละ นี่ทำไมโรงพยาบาลนี่มันทางเข้ามันยากลำบากเหลือเกิน พ่อไม่เข้าใจเอ้ยไอสัตว์ เขาเรียกว่าแทงทะลุถึงหัวใจเลยฮะดอกเมื่อกี้นี้โอ้โหทะลุถึงหัวใจเลยจ้ะ <laughs> สนุกดีจริงๆว่ะเกมนี้ ไปเพนาวไปเลย What the hell is that โอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ยท่านี้มัน มึงเป็นเกย์แล้วไอ้สองคนเนี้ยทำไมมึง smoky bike กันอย่างเงี้ย เฮ้ย <laughs> ทำไมมึง smoky bike กันอย่างเงี้ย โอ้มันสุดยอดมากเลยจอร์จโอ้ โอ้สุดยอดมากเลยจอร์จ เกมเควียอะไรวะเปลี่ยนด่าน เออนะ หาเรตติ้งที่มันเยอะอันนี้เป็นแสนเลยเฮ้ยลองเล่นอันนี้สิ โอ้โหถ้ากูขับไปนี่แม่งเสียบกูแน่ๆ โอ้โห มีดปักคอ มีดปักคอลูกแม่งนั่งนิ่งเลยอ่ะลูกแม่งนั่งนิ่งเลยอ่ะตัวข้างหลังอ่ะโอ้โห ส่วนพ่อดูเดี๋ยวดูพ่อก่อนอะไรปักแม่งเต็มตัวเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่หนุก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  ไปไป อ๋อ เออเออเออ เออเออ เข้าปากเออมึงยังตกมาโดนมีดนะเอาใหม่เอาใหม่ เอาไอสัตว์ หมวกหลุดละหมวกหลุดละ นี่ ดาบซามูไรปักหัวเลยอ่ะโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ไม่เกินตีนดีว่ะ ไปเลยจงโชดช่วงไป Shining Sword Breaker Shining Sword Breaker Shining Sword เออไอสัตว์ลูกมึงเอาอะไรมาปักคอกูไอลูกบ้า เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนด่านเนี่ย อันนี้20,000ลองเล่นสิ มันจะ อี แล้วมันกดจับไอเทมยังไงวะอี อี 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 เราดูขามันดิ ไม่ตลกขามันนะ โยน โยนไปดิให้ โอ้ย ไม่เอาไม่เอาผมยังเล่นไม่เป็นนะฮะ นี่อันนี้90,000มันต้องลองฮะเอา what โอ้โหโอ้โห What the heck is that เดี๋ยวจะเศษเนื้อเนี่ยนะ เหี้ยอะไรวะหัวมาไม่กระตูมตามตูมตามเหลือแต่เศษเนื้อ เอาใหม่ดิ มันต้องรีบไปมันต้องรีบไปเออ yeah oh yeah bitch oh no ไอ้เหี้ยแม่งเอาใหม่เปลี่ยนด่าน เนี่ยนี่70,000นี่70,000ไม่ธรรมดาเว้ย นี่ เดี๋ยวผมขอเลื่อนให้มันตรงนะฮะ โอเคมีการให้เลือกตัวนะ ผมเอาไอ้นี่แล้วกันมันเป็นใครผมไม่รู้จักหรอกนะ อะไรวะ เอ้ย ซิทอัพเอ้ยเอ้ย อ่ะ เอ้ยเอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอา no ไอ้ ไม่เอาจะเอาปลาโลมาจะเอาปลาโลมาจะเอาปลาโลมาคุณแม่ผมจะเอาปลาโลมา <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ what the fuck เอาใหม่เอาใหม่เอาเรตติ้งเอาแบบคนสร้างใหม่ๆเลยดีกว่า นี่ เราต้องลองเล่นฮะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมยังไม่ชินกับการ ไป ไอ้เจ๊ ขึ้นไปดิวะไอ้ <laughs> นี่อย่าง hardcore เอาหัวเกี่ยวขึ้นไปได้เอาหัวเกี่ยว เฮ้ย noob เหี้ยอะไรแค่นี้กูยังขึ้นไม่ได้เลยไอ้สัตว์ ไอ้เอาหัวเกี่ยวตีลังกาข้ามโอ้โหเทคนิคแม่งชั้นสูง ไอ้สัตว์ถ้าเกิดกูเอา <laughs> My God มึงก็ขยันสร้างขึ้นมาเนาะ มึงเอ้ย เอาอีกแยะ เหี้ยแล้วมันจับยังไงวะไอ้เควียเอ้ย ไม่ไง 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 หมดแรง แม่งไอ้จับไงวะ นี่ไงเจอแล้ว นี่ไง นี่เป็นไงอ่ะเสียบเสียบ มึงล่วงลงไปเหอะเด้งเด้งเลยปะล่ะ เละเละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะนะฮะจังหวะนี้ <coughs> ฮัดชิวใครคิดถึงเราวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง เอาไอ้เหี้ยเสียบเด็กข้างหลังเอ้ยเอา <laughs> โอ้โหแล้วดูท่าเราดิโอ้โหแม่งยังเฟี้ยวอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย แล้วกูจะลงไง ท่าทางเกมจะโอเวอร์แล้ว <laughs> โอ้ baby เอาใหม่เอาใหม่ นี่หนุกดีเหมือนกันฮะ มือไปข้างหลังดิเฮ้ยมือติดมือติด นี่ไงเอาใหม่ double kill โยนไปสองอัน เด้งเด้งเด้ง ดูฮะดูฮะ เละตุ้มเป๊ะกระตะแปะขายหอย เดี๋ยวมันก็ไปเสียบข้างบนเองเห็นไหมเอาล่วงลงไปเอง <laughs> ล่วงลงไปเองเอาไอ้เหี้ยแล้วมีดเสียบหัวกูตอนไหนเนี่ยเอาเฮ้ย ตาย โอ้โหฆ่าตัวเดียวแม่งตายทั้งฝูงเลยแม่งสุดยอดมากเอาใหม่เอาใหม่ เอ๊ะเอาใหม่นี่จะ โยนไว้ นี่ อ้าวไอ้เหี้ยอ้าวนั่งนั่งเลย นั่งลงเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งทำไมอยู่ ตกลงไปเดี๋ยวนี้ นี่แน่ Fuck you Fuck you guys Hey guys มีดหมดแล้ว จับไม่ถึง จับไม่ถึงแล้วมีดหมดแล้ว เอามา หมี นี่นะเสียบกระบาล นะฮะเราผมจะโยนไปแค่ครั้งเดียวนะฮะดูผลตอบรับนะฮะไอ้เหี้ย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  ไอ้เหี้ยอือหืออือหือ อือหือ โอ้โห นี่แค่โยนมาแค่ตัวเดียวเนี่ยเศษเนื้อ เอามาโยนอีกครั้ง นี่ไง เฮ้ย อ้าวเหี้ยติด นี่ไง Headshot I choose you Pikachu เอ้ย กูเลือกมึงปิกาจูไปสิวะ นิซาดอน นี่ไง ยังจับไม่ได้วะ I choose you Pikachu I choose you Pikachu โอ้หมดแรง ด่านใหม่ด่านใหม่ นี่คนเล่นเยอะนี่คนเล่นเยอะ นี่มีการเลือกตัวละครด้วยผมเอาไอ้แกนนี้แล้วกันนะ เกย์ นูบอะไรวะ สแกนสแกนสแกนโอ้โอ้ what ไอสัตว์ขาขาดเลยเหี้ยแม่งด่านดักควายวะเนี่ยไม่เอาแบบเปลี่ยนเปลี่ยน แม่งยังเกลียนไหนเหี้ยด่านดักควายนี่ว่ะ ลองเล่นอันนี้ดีกว่าอันนี้คนเล่นเยอะเหมือนกัน ว้าวไอ้เหี้ยแตกแตกแตกเฮ้ยเดี๋ยว แตกไปแล้วครับจง What the hell is that? What the hell is that? What the hell เอาใหม่ คือต้องลงไปอันนี้นะฮะ อะจิ๊ด เดี๋ยวถอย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 ดิวะ หยุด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  หยุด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 เอาไอสัตว์เอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บหยุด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  ไปตกลงมาแล้วครับจังหวะนี้ไปไหนต่อ What Toby อะไรที่โทบี้ อะไรวะไอ้โทบี้นี่คือใครวะผมไม่รู้จัก ไอ้จ้าไอ้ขาหักไอ้สัตว์ไอ้ แม่งขาหัก กูจะไปทางนี้ กูจะไม่มีแรงแล้วไม่มีแรง ขาหักละเงื้อ Oh my goodness โอเค โอ้ไปต่อไม่ได้ โอ้ยยังไงวันนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าจะชอบยังไงก็ขอให้ผมทำต่อได้นะสำหรับ Happy Wheels โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมทุกคนด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า